เราจะมาดูกันว่ามีปูผสมอยู่ในปูอัดมากแค่ไหน
มาค้นหาว่าบริษัทหนึ่งผลิตอมยิ้ม 4,700,000 แท่งใน1 ปีได้อย่างไร
และเราจะปิดท้ายกันด้วยวิปครีมครับ
แต่ก่อนอื่นคุณสามารถกินซุปใส ซุปข้น บุยอง หรือบิสก็ได้ ซุปผักนั้นให้ทั้งความอบอุ่น สุขภาพดีและความพึงพอใจ บริษัทแคมเบลผลิตซุปในแคนาดามากว่า 80 ปีแล้ว และพวกเขายังทำหนังสือเกี่ยวกับซุปผักอีกด้วย
โรงงานนี้เป็นโรงงานแรกในแถบอเมริกาเหนือที่ได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลให้ผลิตสินค้าประเภทซุปผักนะครับ
พวกเขาอาจจะมีชื่อเสียงในเรื่องการทำซุปกระป๋องครับ แต่เคมเบลยังทำซุปกล่องอีกด้วย และหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในเขตกาเดนเนก็คือซุป butternut squash
คุณอาจคิดว่านี่เป็นซุปผัก แต่ในทางเทคนิคแล้ว butternut squash เป็นผลไม้ค่ะ เป็นผลไม้ที่เติบโตจากไม้ดอก แต่ไม่ต้องกังวลหากซุปผลไม้ฟังดูแปลกๆ นี่เป็นสูตรที่อร่อยและได้รับการทดสอบมาแล้ว
สควอชมาถึงแบบแช่แข็งดังนั้นจึงไม่ช้ำในการขนส่งแถมยังถูกหั่นมาแล้วอีกด้วยครับ ในขั้นแรกสควอชชิ้นใหญ่จะถูกสับให้เป็นชิ้นเล็กลงในเครื่องสับขนาดใหญ่ และ เมื่อมันได้ขนาดที่เหมาะสมแล้ว พวกมันจะถูกทิ้งลงมาจากเครื่องผสมลงไปยังสายพานลำเลียง
และในตอนนี้มันจะถูกผสมกับส่วนผสมอย่างต่อไป แครอทหั่นลูกเต๋าถูกใส่ลงไปผสม เพิ่มรสชาติให้กับสควอชและยังช่วยเพิ่มสีสันให้ซุปอีกด้วย แตกต่างจากซุปกระป๋องที่ปรุงในกระป๋อง ซุปกล่องจะต้องถูกปรุงก่อนในเครื่องทำอาหารเพื่อให้แครอทและสควอชนุ่มลง
ใช่แล้วครับ ตอนนี้พวกมันนุ่มและพร้อมที่จะนำไปบด ส่วนผสมถูกใส่เข้าไปในท่อที่ซึ่งพวกมันจะได้รับการผสมให้เข้ากัน ก่อนจะส่งกลับไปยังเครื่องทำอาหาร
ในขณะเดียวกันเพื่อทำให้ซุปเข้มข้นขึ้น พวกเขาใช้ buttermilk และเกล็ดมันฝรั่งผสมลงในน้ำ จากนั้นเติมลงไปในซุปพร้อมกับส่วนผสมลับและเครื่องเทศ แต่เราสามารถบอกคุณได้ว่าในนั้นมีหอมใหญ่พาสลีย์น้ำมะนาวและเกลือผสมอยู่
เกล็ดมันฝรั่งช่วยทำให้ซุปมีความเหนียว ส่วนน้ำร้อนและครีมจะช่วยทำให้ซุปมีความนุ่มนวลยิ่งขึ้น ใบมีดจะคนส่วนผสมให้สุก ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น
ความสามารถในการปรุงอาหารได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงใช้น้ำใช้พลังงานและใช้แก๊สน้อยลงด้วย
ตอนนี้เนื่องจากซุปได้รับการปรุงสุกก่อนทำการบรรจุ จึงจำเป็นต้องฆ่าเชื้อซะก่อน ในการทำเช่นนั้นแคมเบลใช้ระบบพาสเจอร์ไรซ์ที่ทันสมัย ซึ่งน่าประทับใจอย่างมาก ซุปไหลผ่านท่อที่ทำให้อุ่นขึ้นที่ 120 องศา ที่เวลาที่บันทึกเอาไว้
ทุกๆ1นาทีถึง 180 วินาที จากนั้นจะถูกทำให้เย็นลงอีกครั้ง เพื่อทำให้อุณหภูมิต่ำลงเพื่อให้เราสามารถบรรจุลงกล่องได้นะครับ นี่แหละครับที่เราทำ
เมื่อเคลื่อนผ่านท่อเหล่านี้ซุปจะเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วจนถึงอุณหภูมิที่ปลอดภัยในการบรรจุลงกล่องและอีกครั้งกล่องต้องปลอดเชื้อดังนั้นจึงไม่มีโอกาสที่ซุปจะมีการปนเปื้อน นอกจากนี้ยังหมายความว่าซุปจะยังกินได้ไปอีกอย่างน้อย1 ปี
และเมื่อกล่องพร้อมก็กรอกซุปลงไปทันที
เครื่องบรรจุกล่องสามารถบรรจุได้ถึง 6,000 ถึง 12,000 แพ็คต่อชั่วโมงครับ
และเมื่อต้องการปิดผนึกพวกเขาก็ไม่ใช้กาวค่ะ เครื่องปิดฝาเข้าด้วยกัน เครื่องผนึกนี้จะถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีอัลตราโซนิก นี่อาจดูเป็นเจมส์บอนด์ไปหน่อย แต่คลื่นความถี่สูงจะหลอมละลายพลาสติกเข้าด้วยกันทำให้ผนึกแน่นจนอากาศไม่สามารถเข้าไปได้
และหลังจากความตื่นเต้นพวกเขาก็ฉีดน้ำเพื่อทำความสะอาดกล่องกันครับ
ด้วยเครื่องผลิตแค่ชุดเดียว แคมเบลสามารถผลิตซุปขนาดครึ่งลิตรได้ครั้งละ 5,000 กล่อง ซุป 12 กล่องถูกนำมารวมกันและห่อด้วยพลาสติก จากนั้นพวกเขาจะนำบาร์โค้ดที่เปรียบเสมือนวันผลิตและพาสปอร์ตติดลงไป
เราติดรหัสวันที่ลงไปทุกแพ็กเกจมันช่วยให้ติดตามกลับไปยังวันที่ผลิตวันที่ทำการฆ่าเชื้อหรือแม้แต่วันที่ทำการปรุงได้นะครับ
ซุปมากกว่า 800 กล่องถูกจัดวางบนชั้นจำหน่ายสินค้าทุกๆวันครับ เท่ากับว่าพวกเขาเนี่ยวางจำหน่ายซุปกล่อง 3,500,000 กล่องในทุกๆปี
ลืมความเครียดจากการต้องปอกเปลือกสับต้มและปั่น เพียงแค่เปิดกล่องซุป น้ำอุ่นในหม้อและเพลิดเพลินกับซุปผักคลาสสิกที่ดีสำหรับคุณ จะราดบนเค้กบนไอศครีมหรือผลไม้ ผลิตภัณฑ์จากนมชนิดนี้จะพาคุณออกไปสู่ดินแดนแห่งขนมหวาน สเปรย์วิปครีมนั่นเอง
และมันจะดีที่สุดเมื่อทำจากครีมแท้ อย่างที่เกลี่ฟู้ด
เราได้รับนมที่สดใหม่ตั้งแต่ 75 ถึง 90,000 ลิตรในทุกๆวันเลยล่ะครับ
ใช้เวลาประมาณ1 ปีกับวัว 15 ตัวในการผลิตครีม 90,000 ลิตร
ด้วยพื้นที่ 63,000 ตารางฟุตที่อุทิศให้กับผลิตภัณฑ์นมเกลิฟู้ดมีพื้นที่สำหรับทำของหวานเสมอ
สเปรย์ท็อปปิ้งที่สมบูรณ์แบบต้องมีครีมแท้เป็นส่วนผสมขั้นพื้นฐานครับ
ในถังผสมจะเติมน้ำและนมพร่องมันเนยลงไปในครีม ซึ่งถังผสมมีขนาดถึง 10,000 ลิตร
แต่ละชุดจะได้รับการฆ่าเชื้อแบบ UHT ซึ่งย่อมาจากการใช้ความร้อนสูงนั่นเอง และครีมผสมจะถูกทำให้สุกที่อุณหภูมิ 253 องศา ซึ่งเป็นความร้อนที่สูงกว่าการพาสเจอไรส์ช่วยยืดอายุของผลิตภัณฑ์ได้นานถึง 1 ปี ใน 1 ชั่วโมงสามารถฆ่าเชื้อครีมได้ถึง 4,000 ลิตร
แถมยังช่วยให้ครีมหวานและมีรสชาติดีขึ้นด้วย
วิปปิ้งครีมที่สมบูรณ์แบบที่ผมบอกได้ก็คือมีรสที่หวาน และก็เนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลสามารถคงรูปอยู่ได้นานด้วยนะครับ
ความสำคัญลำดับต่อไปก็คือเนื้อสัมผัสเครื่องโฮโมจิไนเซอร์ซึ่งช่วยแยกไขมันให้ครีมมีขนาดเล็กลงและทำให้ครีมมีความมัน
ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้น เมื่อคุณซื้อกลับบ้าน หลังจากไม่กี่วันต่อมาก็อาจจะพบว่าผลิตภัณฑ์ของคุณแยกตัวจากกันนะครับ
ด้วยถังเก็บความเย็น2ถังซึ่งแต่ละถังมีความจุ 10,000 ลิตรด้วยกัน
ตอนนี้ครีมที่ผสมแล้วพร้อมบรรจุลงกระป๋องแต่ต้องอัดอากาศเข้าไปก่อน
ในถังนี้ด้านบนจะเป็นชั้นของความกดอากาศทำหน้าที่เหมือนเป็นลูกสูบ และเมื่อสายพานบรรจุสินค้าเรียกสินค้าวาล์วที่สายพานบรรจุจะเปิดขึ้นและเมื่อความดันมากพอสินค้าจะเคลื่อนที่อย่างนุ่มนวลไปสู่ถังเก็บ เพื่อรอการบรรจุ
และนี่เป็นกระบวนการการบรรจุที่น่าประทับใจ เมื่อบริษัทเริ่มทำวิปครีมกระป๋อง เครื่องบรรจุของพวกเขาบรรจุได้เพียง 70 กระป๋องต่อนาที
คำพูดหนึ่งที่เรามีก็คือ ลองดูว่าใช้ได้ไหม การปรับแต่งนิดหน่อยของอุปกรณ์แต่ละชิ้นในโรงงานนี้ ทำให้เราสามารถทำได้ถึง200กระป๋องต่อนาทีเลยทีเดียว
ไม่เพียงแต่พวกเขาทำได้ตามเป้าเท่านั้น ตอนนี้สามารถบรรจุได้ 240 กระป๋องต่อนาที
ผู้คนในโรงงานสมควรได้รับการยกย่องว่าทำให้สายการผลิตดำเนินไปได้ดี
และกระป๋องที่ยังไม่ติดเครื่องหมายเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่ากระสุนเงิน วาล์วจ่ายถูกบีบเข้าที่ แต่ว่าหัวฉีดเหล่านี้ทำหน้าที่มากกว่าการปล่อยครีม
มันมีคุณสมบัติการตกแต่งด้วย พร้อมกับจุด4จุดที่อยู่ด้านบนและนั่นเป็นเพียงการมอบผลิตภัณฑ์ที่คุณรู้ว่าจะเป็นยังไงเมื่อคุณฉีดมันออกมา
แต่ครีมจะไม่ผ่านหัวฉีดออกมาโดยปราศจากส่วนผสมอื่น ก๊าซไนโตรออกไซด์ถูกอัดเข้าไปในกระป๋องด้วยความดันสูง ประมาณ 130 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นี่จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่พ่นครีมออกมาจากกระป๋อง
ถ้าหากปราศจากตัวขับเคลื่อนนี้ คุณก็จะไม่ได้วิปครีมที่พุ่งออกมาจากกระป๋องเลยนะครับ คุณก็จะได้แค่ของเหลวใช้ก๊าซเพื่อคงรูปเติมอากาศให้ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ฉีดออกมาได้ง่ายขึ้น
กระป๋องเหล่านี้ไม่ใช่กระสุนเงินอีกต่อไปแล้วล่ะครับ มีมากถึง 120,000 กระป๋องถูกปิดฉลากใน1วัน สุดท้ายปิดด้วยฝาสีแดง พวกเขาบรรจุ 12 กระป๋องต่อ1กล่อง
แขนหุ่นยนต์โหลดและห่อกล่องอยู่ที่พาเลท เพื่อไม่ให้มันไหล มันบรรจุได้ 40 ล้านกระป๋องต่อปี
ตอนนี้ไม่ว่าราดบนผลไม้ ช็อกโกแลตร้อน หรือว่าแม้แต่เค้กสักชิ้นก็ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วล่ะครับ
ถ้ามีการทำรายการของหวานคลาสสิกขึ้นมา อมยิ้มคงอยู่ในรายการอย่างแน่นอน เป็นขนมในวัยเด็ก เป็นของอมตะที่ได้รับความนิยมจากทั้งเด็กและผู้ใหญ่
มีการเถียงกันว่าเมื่อไหร่และที่ไหนที่คิดค้นอมยิ้มขึ้นเป็นครั้งแรก แต่เคยได้ผลิตมันออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 1900
ถ้าหากว่าพี่น้องเคอคิดจะจดสิทธิบัตรอมยิ้มในตอนนั้นเนี่ยมันคงจะดีมากๆเลย
จะจดสิทธิบัตรหรือไม่แต่การทำอมยิ้มนี่ก็เป็นงานที่หนักมาก
ก่อนหน้านี้อมยิ้มผลิตด้วยมือ ดังนั้นเมื่อพวกเขาเริ่มต้นครั้งแรกในการผลิตเนี่ยก็จะจุ่มแท่งไม้ลงไป แล้วก็ปล่อยให้แข็งตัวบนถาด และตอนนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ตอนนี้เคอผลิตจากโรงงานขนาด 100,000 ตารางฟุต และมีกำลังการผลิตที่สามารถผลิตได้มากกว่า 260,000 แท่งต่อวันเลยทีเดียว
มันสนุกมากที่ได้ทำขนมนะคะ ขนมก็คือความสุขค่ะ
ความสุกเริ่มขึ้นด้วยน้ำตาล น้ำเชื่อมข้าวโพดและน้ำถูกเทลงในโซเวอร์แมท โซเวอร์แมทใช้เพื่อละลายน้ำตาลโดยที่ไม่ต้องทำให้สุก ส่วนผสมถูกทำให้ร้อนขึ้นที่อุณหภูมิ 185 องศาฟาเรนไฮต์เป็นเวลาน้อยกว่า 5 นาที เมื่อส่วนผสมละลายจะถูกปั๊มเข้าไปในหม้อผสมเพื่อทำเป็นลูกกวาด
เพื่อทำลูกกวาดมากมายเคยใช้น้ำตาล 2,300 กิโลกรัมต่อวัน เครื่องผสมอาหารต้มน้ำตาลที่อุณหภูมิ 285 องศาฟาเรนไฮต์ ขณะที่กำลังผสม ระบบสุญญากาศจะดูดความชื้นออกเพื่อให้เกิดความเหนียวขึ้นมา ใน1 นาทีน้ำเชื่อมผสมเหลวๆกลายเป็นลูกกวาดเหนียวๆขึ้นมา
พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันพร้อมสำหรับขึ้นรูปแล้วล่ะค่ะ สารแต่งรสชาติสีและกรดซิตรัสถูกใส่ลงไปผสมกับลูกกวาดเหนียวหนึบ กรดซิตรัสเป็นกรดอ่อนที่จะให้รสชาติเปรี้ยว
ลูกกวาดกำลังจะกลายเป็นอมยิ้มแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังต้องการกระบวนการอีกเล็กน้อย แผ่นน้ำตาลรสหวานขนาดใหญ่ถูกใส่ลงในเครื่องนวด และจะถูกนวดโดยแขนของหุ่นยนต์เพื่อให้ได้รสชาติและสีที่สม่ำเสมอออกมาครับ ฟองอากาศจะถูกไล่ออกไป เพื่อให้ได้อมยิ้มที่ออกมาดี เมื่อลูกกวาดได้รับการนวดอุณหภูมิจะค่อยๆลดลง
แต่ก็ไม่ต่ำจนเกินไป ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 123 องศาฟาเรนไฮต์พวกมันจะเริ่มแข็งขึ้น เมื่อลูกกวาดผสมได้ที่และเย็นลงจะถูกตัดครึ่ง แต่ละครึ่งจะผลิตอมยิ้มได้ถึง 2,100 แท่งเลยทีเดียว
ลบรายการที่เราใช้ทดสอบรสชาติเพื่อวัดคุณภาพออกไปได้เลย
ลูกกวาดจะถูกนำไปยังชุดลูกกลิ้ง ซึ่งมีเดือยหมุนที่ออกแบบมาเพื่อจัดรูปทรง
แต่สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อมยิ้มธรรมดาธรรมดารสชาติสองรสชาติถูกใส่เข้าไปในลูกกลิ้ง เป็นอมยิ้มหนึ่งแท่ง สินค้าของเคอร์มีมากกว่า 40 รสที่แตกต่างกัน อย่างเช่นบลูเบอรี่เลมอนและแบล็คเบอรี่มะม่วงเป็นต้น
จำได้ว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยฉันชอบมากเวลาที่ได้อมยิ้มนะคะ และถ้าได้รสชาติที่ต่างกัน2หรือว่า3รสนี่จะรู้สึกเหมือนกับขึ้นสวรรค์เลยล่ะ
ขณะที่รสต่างๆละลายเข้าด้วยกัน ลูกกวาดจะหดตัว และจากนั้นจะผ่านเข้าไปในเครื่องรีดให้เป็นเส้นรูปทรงคล้ายกับเชือกที่มีรสหวาน ขั้นตอนนี้จะรวดเร็วและเป็นสิ่งที่จำเป็นทำให้เคอผลิตอมยิ้มได้มากกว่า 47 ล้านแท่งต่อปี ลูกกวาดถูกกดให้เป็นวงกลมลงบนแท่งกระดาษสีขาวคลาสสิก และสุดท้ายก็ห่อด้วยพลาสติกใส ในช่วง1วันเคยใช้ไม้ไปทั้งหมด 225,000 แท่ง
เคอสามารถห่ออมยิ้มได้ถึง 30,000 แท่งใน1ชั่วโมง อมยิ้มที่ทำเสร็จแล้วจะถูกส่งไปยังสายพานและมุ่งหน้าผ่านสายพานทำความเย็น ลูกกวาดต้องเย็นลงไม่งั้นอาจจะเสียรูปทรงได้ ขนมของเราถูกใส่ลงในถังจัดเก็บที่ซึ่งพวกมันจะไปผสมกับรสชาติอื่นๆ
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะบรรจุแล้วล่ะครับ พวกมันเคลื่อนที่ไปตามลำดับอมยิ้ม50แท่งหรืออมยิ้ม454กรัม ถูกหย่อนลงไปในถุง ปิดอย่างระมัดระวังด้วยระบบอัตโนมัติ แพ็กเกจที่ปิดผนึกแล้วจะเคลื่อนที่เข้าไปยังสายพานลำเลียง เพื่อไปยังโต๊ะจัดเรียง
ที่ซึ่งกล่องจะถูกบรรจุโดยคนงานของคือ จากนั้นพวกเขาจะบรรจุลงพาเลต 48 กล่องต่อพาเลตและ 18 ถุงต่อกล่อง นั่นคืออมยิ้มกว่า 43,000 แท่ง พาเลตถูกย้ายไปยังคลังสินค้าพร้อมที่จะส่งไปยังร้านค้าเพื่อเพิ่มความสดใสในวันของใครบางคน
อมยิ้มเป็นสิ่งพิเศษค่ะ มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกมันคือ เห็นได้ชัดว่าเด็กๆชอบอมยิ้ม แต่ถ้าเกิดคุณลองให้กับผู้ใหญ่ มันจะพาพวกเขากลับไปสู่วันที่มีความสุขในสมัยเป็นเด็กค่ะ
ช่างเป็นประสบการณ์อันแสนหวานอย่างแท้จริง
เมื่อ 1,000 ปีก่อน นักรบซามูไรและราชวงศ์ญี่ปุ่น กินคามาบุโกะ ปลาบดที่ทำมาจากปลาเนื้อขาวนึ่ง คามาบุโกะได้รางวัลสูงสุดจากรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ละเอียดอ่อน อย่างที่เป็นมาจนถึงทุกวันนี้
ผมชอบคามาบุโกะ และ ก้ามปูเทียมนะ
ในช่วงปลายทศวรรษ 1960 เครื่องจักรถูกออกแบบมาเพื่อผลิตคามาบุโกะ ดังนั้นโจจึงเรียนรู้ทุกอย่าง เขาซื้อเครื่องจักรนั้นและนำสิ่งนี้ไปที่แคนาดา
ผมอยากจะ แนะนำ วัฒนธรรมญี่ปุ่นให้กับชาวแคนาดา
เมื่อ 30 ปีที่แล้วโจเคยเป็นผู้ผลิตคามาบุโกะแบบสดแช่แข็งในแคนาดา
คามาบุโกะที่พิเศษนี้ทำขึ้นมาในรูปแบบของปูอัดแท่งซึ่งใช้ส่วนผสมทั่วไปในซูชิเพียงแต่ไม่มีเนื้อปูอยู่ในนั้น
ใช่แล้วครับปูอัดนี่เริ่มต้นด้วยซูริมิซึ่งหมายถึงปลาที่นำมาบดนั่นเองครับ โจได้ซูริมิปลาเนื้อขาวส่งตรงมาจากโนวาสโคเทียหรือนิวฟาวแลนด์และเขาสั่งเป็นจำนวนมาก
ซูริมิเนี่ยประมาณ 400,000 ปอนด์ต่อปี
ซูริมิประกอบไปด้วยแป้งมันฝรั่งไข่แช่แข็งและเติมน้ำที่ผสมกับน้ำตาลและเครื่องปรุงรสลงไป เครื่องจักรนี้เรียกว่าเครื่องตัดแบบเงียบหรือที่เรียกว่าชามหั่นนั่นเองมันถูกใช้ในอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์และปลา มันจะกวนส่วนผสมและบดซูริมิให้เนียนนุ่ม และช่วยขยายโปรตีนในเนื้อปลาเพื่อให้พวกมันเกาะตัวกัน
เครื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเครื่องจักรในโรงงานกระดาษและในการผสมซูริมิจะถูกรีดเป็นแผ่นบางๆ2แผ่น แผ่นนี้จะเดินทางไปตามสายพานลำเลียงยาว150ฟุตพร้อมด้วยความร้อน เมื่อพวกมันสุกมันจะกลายเป็นคามาบุโกะรสปูขึ้นมา
ตั้งเตาอบไว้ที่120องศาเซลเซียส จากนั้นจะถูกพักให้ไอน้ำระเหยออกไปก่อนทำกระบวนการนี้ซ้ำอีกครั้ง
เมื่อเย็นตัวลงแผ่นเหล่านี้จะสามารถม้วนเป็นรูปทรงแต่ถ้านี่กำลังจะกลายเป็นปูเทียมจำเป็นจะต้องเติมสีลงไปด้านหนึ่งจะถูกจุ่มลงไปในสีผสมอาหารสีแดง คามาบุโกะที่ย้อมสีแล้วจะถูกตัดออกมาเป็นชิ้น
จากนั้นจะบรรจุด้วยสุญญากาศ และฆ่าเชื้อเป็นเวลา 45 นาทีที่อุณหภูมิ 95 องศาเซลเซียส มีปูอัดพร้อมกินน้ำหนัก 10,000 ปอนด์ถูกผลิตใน 1 วัน
หากนำมาเรียงต่อกันใน1ปีคุณจะได้ปูอัดเทียมยาว 4,000 ไมล์ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าโจเป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวในแคนาดา
ปูอัดอาจจะไม่ใช่ของจริงแต่เต็มไปด้วยรสชาติที่อาจหลอกคนขายปลาได้ และเนื่องจากมีราคาถูกและคอเลสเตอรอลต่ำกว่าของจริงคุณสามารถเพลิดเพลินได้มากขึ้นในหลากหลายวิธี